สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ ต๋อนนี้เฮาก็อยู่ตี้โบราณสถานเวียงลอนะเจ้าเปื้อนๆ ซึ่งเป๋นสถานตี้จัดงานวิ่งเลาะเวียงล้านนาตะวันออกกั๋นนะเจ้าเปื้อนๆ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาชม เพราะว่าถ้าวัดสวยขนาดเลยนะเจ้าเปื้อนๆ ทุกคน ก็เป๋นงานเนาะ เดี๋ยวเฮามาดูเนาะ ป๊าด ต๋อนละ วิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออกนะเจ้าเปื้อนๆ ทุกคนเนาะ เพราะสถานตี้เปิ้นจัดน่ะคือขนาดเลยน่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาดูเนาะ ป๊าด เปื้อนๆ ใผบ่ได้สมัครนะ โอ้ เสียดายนะเปื้อนๆ เนาะ นี่ก็เป๋นเวทีเนาะ เวทีคอนเสิร์ตนะเจ้าเปื้อน เขาน่าจะแสดงคืนนี้น่ะเนาะ สุดยอดเลยน่ะเนาะเปื้อนทุกคน ได้มาวิ่งแถมได้มาดูคอนเสิร์ตแถมอี้แน่ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาละ สุดยอดเลยน่ะเนาะ จะมีอยู่สี่เวียงนะเจ้าเปื้อนเนาะ เวียงลอพะเยาเนาะ เวียงหนองลมเจียงฮาย เวียงสาน่าน แล้วก็เวียงอะหยังนะ ของแป้ จ๋ำบ่ได้เปื้อน เออ สุดยอดเลยน่ะเนาะ มากั๋นนะจ๊ะเพื่อนๆ มาแอ่วก็ได้เน่อเปื้อนเหย ป๊าด พอละ อันนั้นเป๋นจุดลงทะเบียนเนาะ จุดรับบิบรับเสื้อนะคะเพื่อน สุดยอดเลยน่ะเนาะ โบราณสถานเมืองเวียงลอนะเจ้า อนุสาวรีย์เนาะ นี่ก็เป๋นจุดรับบิบรับเสื้อนะเจ้าเพื่อนๆ ทุกคน สุดยอดเลยน่ะเนาะ เด้อ สุดๆ สุดยอด มากั๋นนะคะเพื่อน